ฉันว่าปลูกในชาวบ้านแล้วก็สูงขึ้นให้มันเป็นเศรษฐกิจชุมชนมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใครจะไม่มาพวกเราไปกลกึ่งเทีวเรายังไปทำเลยเนะาะมัน,นไม่ได้เกี่ยวอะไรสักแต่ว่ากล้วยน,นั้น,นะอะถาดนน่ะคือเหมือนลักษณะว่าเวลาเขาไหว้แล้วก็เขาสามารถนำกลับบ้านได้เนาะ<อ>ก็จะมีแต่พงมาลายที่เอาไปคล้องไว้ในเทวรูปแต่ส่วนผลไม้<อ>ผลอะไรคือเวลาแตะ แต่ถึงองค์มือท่านเสร็จแล้วปุ๊บเออก็ถือว่าเราได้ถวายแล้วอะไรแล้วก็ถึงเวลาเขาก็ได้ลาแจก,กลูกแจกเต้าในรถไปก็ถือว่าเขาได้ของมงคลไปอย่างเงี้ยเป็นต้นเหมือมมนกับที่เราไปคาชะโนดที่เราบูชาใบศีนะ่ะเห็นไหมบูชาจบแล้วจบเลยนะเขาไม่ได้มีการอมเวียนนะเ<อ>วียนใบศีนะ่ะคือแต่ละคนเลยอย่างเงี้ยคือ,อถือว่าบูชาแล้วถือว่าว้แล้วอย่างเงี้ย ให้แล้วก็เป็นของเขาตัว่ะอืมนั่นหละก็คือว่ามันยังงแล้วแต่แบบแล้วทีนเนี้ยแล้วแล้วเราถามว่าแถบนี้เขาขายเขาเย,ยจูเห็นไหมเ <c oughs> ย,ยจูปลูก <c oughs> ปลูกกล้วยเห็นไหม <c oughs> เออยายจูปลูกกล้วยใยใย,ย,ยอวยปลูกใบพลู <c oughs> อย่างเงี้ยแล้วก็เย,ยพลอนปลูกหมาก <c oughs> ม <c oughs> ใช่ก็ในะช่มัน<ะ>ต้องมีหมากมีพลูไงคะคนอินเดียเขาถือหมากถือพลูนะเออ พวกนี้ถูกขายถูกขายในในพิธีกรรมหมดเลยดาวเรืองดาวเรืองอ่าดาวเรืองก็ปลูกอยู่ข้างๆนั่นแหละก็จัดเป็นถาดไปอ่ะชุดละ1นึร้อยบาทไม่แพงชุดละ1นึร้อยบาทไม่แพงเลยแล้วก็แบ่งให้โบราณสถานเท่าไหร่แล้วก็เอามาจัดการยังไงไม่ต้องไปรองเงินรัฐบาลจ้า,าถ้ารัฐบาลเขาจะให้ก็ทําถนนขึ้นหรือทําลิฟต์ขึ้นหรือทําวิหารโดมหรือทําหอที่ไว้สําหรับ คนมาสวดมนต์คนมาอะไรจํานวนเยอะๆอะไรอย่างนั้นก็พออ่แต่ที่เราได้มองเห็นนั้นก็คือว่าเฮ้ยตรงนี้มันเปมัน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 เป็นธรรมชาติแล้วนะแล้วแล้วศิลปกรก็จะได้ดีใจว่ามีคนมาดูเลยธรรมชาติมันกลคนที่อยู่อมันคือกลมันกลายเป็นพวกเราเป็นคนไปดูแลเอง เพราะเขาต้องดูแลอยู่แล้วเพราะเขาไม่ดูแลไม่ได้เพราะเราต้องไปอาศัยกันอยู่ที่นั่นไงฉันไม่ดูแลเธอแล้วก็ฉันปลูกกล้วยเธอก็จะส่งกล้วยในระบบให้เธอตัววันหนึ่งมันกี่ถาดชามันมันใช่ไหมสามร้อยถาดนันมันกี่ร้อยถาดวันหนึ่งน่ะต่เขาต้องไปว่าถ้าคนไปว่าจริงๆอ่ะตีละพันคนยังได้เลยแล้วถ้าเสาร์อาทิตย์คนว่างน่ะอะถ้าคนว่างน่ะ คนว่างวันวัน,ว,นวันที่จะต้องบูชาพระศิวะ<ม>สําคัญ<ต>สําคัญน,น,นี้ต้องมาจ้างแรงงานพวกเขาอีกเพราะตอนเย็นเสร็จพอเป็นขยะก็ต้องคนขยะลงมาทิ้งอีกต้องจ้างคนแรงงานในท้องถิ่นทาที่ทิ้งที่อะไรที่เอาไปทปําคงทําปุ๋ยบ้างกันอีกเป็นระบบมันได้จ้างคนในท้องถิ่นทำางไงเออฉันถึงจะบอกว่าทำไมไม่มีมันไม่มีคนพัฒนาโมเดลอย่างนี้บ้างอะไรอย่างนี้นี่ลราโมเดลการที่ยงยืนนะ เป็นงานพอเอกดีๆได้เลยถ้าแค่โมเดลนี้ไปทำานี่โอ้โหแล้วแต่เขาจะทําไม่ทําแต่ว่าเราเราสร้างโมเดลรูปแบบคุณให้คุณแล้วนแนวทางเราสร้างแนวทางเราบอกแนวทางว่าเฮ้ยแบบนี้มันทําอย่างนี้ได้นะมันมีรายได้เข้ามาแบบนี้แบบนี้แล้วมันแล้วมันเป็นการดูแลแล้วมันเป็นการทุนงบประมาณของชาติด้วยแล้วมันเป็นการมาดูแลสาสนสถานด้วยพวกเรากันเองอาการที่เราเข้าไปดูเข้าไป อันนั้นอันนี้น่ะเหมือนกับเราเข้าต่างคนต่างไปวัดน่ะเขาต้องดูแลวัดของเขาอยู่แล้วเนาะเออใครจะมาทําอะไรไม่ได้แต่นี่พอถึงเวลาเอาต้องปิดไอ้ตอนที่ปิดนั้นก็ไม่รู้ว่าเห็นไหมที่เราเกิดเห็นข่าวว่าคนยังเข้าไปกระเทาะเทวรูปทวารบาลนั่นเลยเป็จันไรแทะไปบินจมูกบินอะไรไปตัดมือตัดแขนอยู่คนจันไรจะไปทํำไปทําของทาศิยาศาสตร์อะไรบ้าบอคอแตกอยู่นี่เห็นไหมเพราะว่า ไอ้นั่นก็เชื่อแบบหนึ่งไอ้นี่ก็เชื่อแบบหนึ่งแต่ถ้าลองให้มีมันมีคนไปไประจาอยู่ตลอดไอ้นี่มันไม่มีโอกาสที่จะไปกระเทาะจมูกนะั่นนะมันไม่มีเวลาที่จะไปกระเทาะจมูกนะอมืจะบอกให้มันจะปีมีเวลาเทาะยังไงทามเขาก็ทำวัดอยู่ข้างๆคนเขาก็สุดคนต์ิธีกรรมช่วงตั้งแต่สองทุ่มบางคนเข้ามาสี่ทุ่มห้าทุ่มเขาถึงที่ป,ปิดตัววิหารหลัก